ให้ร่างกายอบอุ่นก่อนนะคะ ค่อยอาบน้ำ ให้ร่างกายอบอุ่นก่อนนะคะ ค่อยอาบน้ำ ดีก็ได้แล้วแต่สะดวก สองนาทีแล้วเหรอ เพิ่งจะนั้นนะสุขภาพนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกายบริหารท่าง่ายๆนะคะ เหมาะสมกับวัย อันนี้ท่าเอาง่ายๆ ไม่ต้องท่ายาก อย่างน้อย สิบถึงสามสิบนาทีนะคะ หรือยี่สิบนาที ก็ได้แล้วแต่สะดวก สองนาทีแล้วเหรอ เพิ่งจะนั้นเนาะ จำ จำที่เขาทำให้ดูเนาะ แต่ยังไม่ชัวร์เดี๋ยวค่อยดูไหม สามวินาทีแล้ว สามนาทีแล้ว บางทีเราก็ดูเขาบ้าง แต่บางอันก็จำไม่ได้ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวก็อาบน้ำแล้ว พักสักหน่อย บางทีเราก็ดูเขาบ้าง แต่บางอันก็จำไม่ได้ แกว่งแขนด้วย แต่มันเบาเนาะ ถ้าเป็นดัมเบลจริงจะเลือกตามที่เรายกได้เนาะ ก็เร็วนะ สองนาที แกว่งแขนด้วย นี่ก็ได้ สามวินาทีแล้ว สามนาทีแล้ว บริหารเอวนะคะ ก็เร็วนะ สองนาทีก็ได้แล้วแต่สะดวก สองนาทีแล้วเหรอ เพิ่งจะ นั้นเนาะทีก็ได้แล้วแต่สะดวก สองนาทีแล้วเหรอ เพิ่งจะ นั้นเนาะ ยุง แกว่งแขนด้วยให้ร่างกายอบอุ่นก่อนนะคะ ค่อยอาบน้ำ มาวอร์มร่างกายก่อนอาบน้ำนะคะ มาวอร์มร่างกายก่อนอาบน้ำนะคะ ทีก็ได้แล้วแต่สะดวก สองนาทีแล้วเหรอ เพิ่งจะ นั้นเนาะ แกว่งแขนด้วย ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวก็อาบน้ำแล้ว พักสักหน่อย ให้ร่างกายอบอุ่นก่อนนะคะ ค่อยอาบน้ำ ดัมเบล <laughs> สมมติเป็นดัมเบล หนาวแล้วเราต้องทำจำ จำที่เขาทำให้ดูเนาะ แต่ยังไม่ชัวร์เดี๋ยวค่อยดูไหม <laughs> ดัมเบล บริหารเอวนะคะ หนาวแล้วเราต้อง ทำให้ นี่ก็ได้ มาวอร์มร่างกายก่อนอาบน้ำนะคะ สุขภาพนะคะ อย่าลืมดูแล สุขภาพกายบริหารท่าง่ายๆนะคะ เหมาะสมกับวัย อันนี้ท่า ดัมเบล อย่างน้อย สิบถึง สามสิบ นาทีนะคะ หรือ ยี่สิบ นาที หนาวแล้วเราต้อง ทำให้ ดัมเบล <laughs> สมมติเป็นดัมเบล มาวอร์มร่างกายก่อนอาบน้ำนะคะ ให้ร่างกายอบอุ่นก่อนนะคะ ค่อยอาบน้ำ สามวินาทีเลย สามนาทีเลย มาวอร์มร่างกายก่อนอาบน้ำนะคะ แกว่งแขนด้วย มาวอร์มร่างกายก่อนอาบน้ำนะคะ มา